ก็ ต้อนรับนะคะคณะที่เดินทางมาในวันนี้นะคะในพิธีการมอบการศึกษานะคะในวันนี้ด้วยนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะก็ได้เวลานะคะอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันก็จะขอต้อนรับนะคะคุณกานต์ชัยวิไลศิลป์นะคะสู่โรงเรียนบ้านนาโพใต้ของพวกเรานะคะแล้วก็จะขอ แนะเรียนนะคะไปถึงบริบทของโรงเรียนบ้านนาโพใต้นะคะก่อนที่จะได้ ฟังคำกล่าวต้อนรับนะคะจากคุณครูบุญนพันธ์นะคะโรงเรียนบ้านนาโพใต้นะคะตั้งอยู่ที่ หมู่ที่2นะคะตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งก็ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมนะคะพุทธศักราช 2481 นะคะ ซึ่งได้มีเปิดการเรียนการสอนนะคะในชั้นอนุบาล 2 นะคะจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะซึ่งก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะปัจจุบันนะคะ อำนวยการและก็บริหารงานโดยนะคะท่านผู้อำนวยการกสมาคมทนนะคะแล้วก็มีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น 19 คนด้วยกันนะคะนักเรียนของเรานะคะปัจจุบันนับได้ที่ 139 คนนะคะแล้วก็ห้องเรียนของพวกเรานะคะก็จะมีทั้งหมด 11 ห้องเรียนด้วยกันนะคะปัจจุบันนะคะซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของ นักเรียนแล้วก็คณะครูในโรงเรียนบ้านนาโพใต้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอยากให้ท่านไปเยี่ยมชมนะคะเตาเผาขยะนะคะของพวกเรานะคะก็ได้สร้างขึ้นในปีการศึกษานี้เช่นเดียวกันนะคะจากน้ำพักน้ำแรงของ คณะครูนะคะผู้ปกครองนะคะแล้วก็ชุมชนนะคะของ ชาวบ้านบ้านนาโพใต้นะคะรวมถึงถนนตรงนี้นะคะคอนกรีตตรงนี้นะคะก็เป็นผลมาจากการร่วมทำบุญนะคะในการตั้งผ้าป่านะคะผ้าป่าสามัคคีนะคะเพื่อก่อสร้างถนนทางเข้าโรงเรียนนะคะซึ่งก็เป็นความร่วมมือของชาวบ้านนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคเมื่อทุกท่านพร้อมแล้วนะคะดิฉันก็ขอเรียนเชิญนะคะคุณครูบุญนพันธ์นะคะสมบัตินันท์ เป็นตัวแทน การกล่าวต้อนรับในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนคุณกานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ
ในการมอบทุนนะคะ ขอ ความอนุเคราะห์นะคะในการปรบมือให้กับนักเรียนคนแรกและคนสุดท้ายเท่านั้นนะคะ นัดแนะกันอย่างนี้นะคะ ระดับชั้นแรกนะคะที่ได้รับทุนการศึกษานะคะในระดับชั้นอนุบาล2นะคะ เด็กชายจตุพรทองทิพย์ค่ะ ให้เดินขึ้นไปบนเวทีเลยนะคะ ขยับมาข้างหน้าอีกนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ ยิ้มนะคะ 1 2 3 ขอบคุณมากค่ะ ลำดับที่2นะคะ เด็กหญิงวริศราศรีหาค่ะ ขออนุญาตประกาศรอเลยนะคะ อนุบาล3นะคะ เด็กหญิงพรณพัฒน์เพชรอาวุธค่ะ เชิญมายืนรอนะคะบนเวทีเลยค่ะ ขึ้นเลยค่ะลูก ต่อไปนะคะ เด็กชายพีรพัฒน์คำหมันนะคะ เด็กชายทิตินัยพิมพ์วงศ์ค่ะป.1 แล้วก็เด็กชายนิคมแสงเนตร ชั้นป.2 นะคะ เด็กชายชนนาทีมัสธรรมค่ะ เด็กหญิงบันทิตาแก่นไทย แล้วก็เด็กหญิงกัญญารัตน์มัสธรรมค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ เด็กหญิงกัญญาพัฒน์พงษ์วรรณา เด็กชายจักรพัฒน์ภาคเพียร เด็กหญิงการพิชชาแก่นไทยค่ะ เชิญมารอต่อแถวรอเลยนะคะ กัญญาพัฒน์ก่อนค่ะ กัญญาพัฒน์จักรพัฒน์การพิชชา ระดับชั้นการศึกษาปีที่ 4 นะคะ เด็กหญิงนิพาพรพิมพ์วงศ์ค่ะ เด็กชายณัฐภูมิชัยศักดิ์ เด็กชายรัชชานนท์ท่าเพียรค่ะ ต่อเลยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ เด็กชายตะวันขวัญพิวัฒน์ค่ะ เด็กหญิงปาริชัดซ่อนกลิ่นนะคะ แล้วก็เด็กชายสุภวัฒน์แสงเนตรค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เด็กชายนิติศักดิ์แสงเนตร เด็กหญิงมนัสนันสายงาม และเด็กหญิงพิมนภาแสงเนตรค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะม.1 เด็กหญิงพันนิตามาลัย เด็กหญิงสุกัญญามาเฉลิม และเด็กหญิงออนอุมาแก้วแสงนะคะ ระดับการศึกษา มัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เด็กหญิงปียลักษณ์สายงาม เด็กหญิงรุจิราสายงาม และเด็กหญิงกุลธิดาพงษ์วรรณาค่ะ แล้วก็ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ประกาศพร้อมกันเลย เด็กชายปฏิพลโคตรพรหมนะคะ นายวชิรวิทย์โคตรเมือง และนางสาวกัญญาวีศรีบุญค่ะ เชิญออกมารอด้านข้างเลยค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มาเป็นเกียรติในการมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนบ้านนาโพใต้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอให้นักเรียนนะคะ ขึ้นไปด้านบนเวทีนะคะ เพื่อถ่ายภาพรวมในวันนี้นะคะ ขอเวลาจัดสักครู่ค่ะ ขอเรียนเชิญคณะครูนะคะ ร่วมถ่ายภาพด้านบนเวทีนะคะ ของคณะครูจะเป็นทางด้านบนนะคะ ด้านบนกับผู้มามอบในวันนี้นะคะ
แม็กนั่งมาฝั่งนี้ลูก อ่ะเข้าข้างพี่เขาเลย โอเค มองกล้องนะคะ 3 4โอเคค่ะ
อย่าเพิ่งไปนะคะเด็กๆกลับคืนที่เดิมก่อนนะคะ เซตต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญผู้ปกครองนะคะ ขึ้นร่วมถ่ายภาพนะคะ เป็นเกียรติในวันนี้นะคะ ด้านบนเวทีนะคะ ขอเรียนเชิญผู้ปกครองนะคะเลยนะคะ นักเรียนอยู่แถวเดิมก่อนค่ะ แถวเดิมก่อน ขอเรียนเชิญผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ร่วมเป็นเกียรติในวันนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งยังว่างนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ ทางด้านนี้ ทำเป็นโค้งๆนะคะ ก็จะได้รับหน้าทุกคนเลยนะคะ โอเค
ผู้ปกครองให้เห็นหน้าทุกคนนะคะ
โอเค ยิ้มนะคะ หนึ่ง สอง สาม
มองกล้องค่ะ
นักเรียนก็ยิ้มด้วยนะคะ โชว์ ทุนการศึกษาแล้วก็ยิ้มนะคะ ค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ นักเรียนขอเชิญนั่งที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นั่งที่ให้เรียบร้อยก่อน อย่าเพิ่งไปไหน
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
ให้นั่งที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะสักครู่นะคะ
นี่คือพิธีมอบทุนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ